คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบรรณพัฒน์นะครับรายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา Fillip Sharifi CEO Dove Equipment and Machinery ได้รับการเสนอชื่อรับรางวัล Top 10 VIP Golden Eagle of Asia Award 2020 ผู้นำบริหารและพัฒนาองค์กรดีเด่น รางวัล Best Asia Diamond Award 2020 ผู้นำบริหารธุรกิจดีเด่น บทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยครับ
Well, we are very honored
อือฮึ
that your organization has invited us and to give us the award. Of course, we have been in Thai market for nearly 50 years, and our Dove Equipment Company is the largest manufacturer of mining equipment in Asia, and we export our machinery equipment all over the world. And our biotech company also, since 1990, has been involved in research and development in the area of biotechnology and produce and manufacture very high technology products for export to United States and Europe and other countries.
โอเคก็นะคะของบริษัท Dove Equipment นะคะเราเป็นผลิตเครื่องมือเหมืองแร่นะคะซึ่งเรามีประสบการณ์มา50ปีแล้วนะคะแล้วก็เรา export ทั่วโลกเลยนะคะแล้วเรามีประสบการณ์ในการ export เนี่ยประมาณ50ปีเช่นกันซึ่งใน Dove Biotech เนี่ยก็คือเป็นการคิดค้นพัฒนาตัวเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Biotech ทุกๆชนิดนะคะซึ่งอันเนี้ยนายเขาจะชำนาญด้านนี้มากแล้วก็อยู่ในประเทศไทยมานานพอสมควรค่ะ
Yes, of course. In the area of biotechnology, we are developing more advanced products now, new line of products. And obviously, if you go to our website, you will see all the products, dovebiotech.com. And we believe in the area of biotechnology, there's a lot of future products that we are going to still produce
อะฮะ
for local market as well as international market.
International Yes อือฮึก็คือนายเขาจะโฟกัสที่ตัว Dove Biotech นะคะ ซึ่งตอนนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายที่เราสามารถที่จะ develop ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแล้วสามารถใช้กับlocal market แล้วก็ international ซึ่งเขาก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาหรือว่าคิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์อื่นๆที่แบบมีประโยชน์ต่อประชาชนต่อสิ่งของต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างที่เมื่อกี้นายเขาได้พูดถึงอันนี้ก็คือรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่แบบ organizer เลือกบริษัทเรามานะคะเป็นผู้นำที่แบบได้รับความนิยมสูงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเขารู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ภูมิใจมากกับผลงานที่เขาได้สร้างมากับมือค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ทาง IPM Update ของเรานั้นได้อัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวอะไรต้องติดตามกันเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ช่องสวัสดีลายไทย HD ช่อง Beauty Club HD และช่องโชว์สีภาค HD IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับบอลธินภัทรต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
คอดี้พีถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02 238 8999 ไว้ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี